นึกย้อนกลับไปในตอนเมื่อฉันนั้นเป็นเด็ก มีความสุขกับสิ่งเล็กๆได้ไม่ไขว่คว้า ไม่ว่าจะทำอะไรจะกินจะนอนช่างสุขอุรา เพราะว่าความสุขฉันมีอยู่รอบกาย เป็นปลาตัวน้อยที่ร่ายรำในสายทาน เป็นงูปักษาโผบินเกาะกิ่งไม้ เป็นมดตัวน้อยสุขเพียงน้ำตาลที่หามาได้ เป็นลิงที่ปีนป่ายอย่างใจต้องการ แล้วความสุขมันค่อยๆเลือนหายจางหายไปตามกาลและเวลา ยิ่งเติบโต ยิ่งไขว่คว้า ความสุขยิ่งวิ่งตามหายิ่งไกลห่าง